นายสุทินคลังแสง สสมหาสารคามและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่หลายคนออกมาสนับสนุนให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นนายกคนนอกเพื่อขัดตาทัพแก้ไขปัญหาการเมืองในขณะนี้ว่าเรื่องดังกล่าวมีเหตุชวนให้คิดเพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งที่จะถึงนี้รัฐบาลอาจมีการหักดิบกันเองซึ่งโอกาสสามารถเกิดขึ้นได้มากกว่าทุกครั้งและคงรู้สึกกลัวฝ่ายค้านในบางเรื่องว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กำลังลำบากรวมถึงเรื่องวาระ8 ปีของพลเอกประยุทธ์ที่ทุกคนวินิจฉัยข้อกฎหมายแล้วเห็นชัดว่าต้องจบในเดือนสิงหาคมนี้ซึ่ง2เรื่องนี้ทำให้มีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีหากไม่เปลี่ยนก็ต้องยุบสภาทั้งหมดนี้อยู่ที่พลเอกประยุทธ์จะเอาวิธีไหน เมื่อถามว่าคิดว่าเหตุใดจึงมีการมองข้ามช็อตให้มีนายกคนนอกเพราะตามขั้นตอนยังมีนายกสำรองก่อนนายสุทินกล่าวว่าคงคิดกันเองในกลุ่มพรรครัฐบาลว่าคงไม่มีพรรคอื่นเข้ามาเป็นแกนหลักได้เพราะการเป็นแคนดิเดตนายกคนที่คุมได้คือพลเอกประวิตรเมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยได้มีการพูดคุยกับพรรคเล็กเพื่อขอให้ช่วยสนับสนุนเสียงในสภาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วหรือยังนายสุทินกล่าวว่าเราก็ต้องคุยกับพรรคเล็กก่อนเพื่อทราบว่าเขาอยากทำอะไรเรามีหน้าที่นำเสนอข้อมูลให้เขาตัดสินใจว่าคิดตรงกันกับเราหรือไม่และเราต้องทำให้เขาตัดสินใจสนับสนุนเราให้ได้มากที่สุด